สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่อีฟนะคะ แล้วก็
น้องเค้กค่ะ
ก็วันนี้นะคะพี่อีฟจะมาพูดถึงเรื่องที่หลายๆคนสนใจ เกี่ยวกับความสูงของน้องเค้กว่าทำไมเดี๋ยวนี้ดูตัวใหญ่น้องเค้กประมาณเท่าไหร่นะสิบสี่แต่เพิ่งคือคือสิบสามมาเมื่อไม่นานนี้พฤศจิกาแล้วก็สิบสี่เพิ่งสิบสี่เนาะเพิ่งสิบสี่อยู่มสองแต่น้องเค้กเนี่ยสูงร้อยหกสิบสามแล้วประมาณร้อยเกือบร้อยหกห้าประมาณเกือบพี่อะเกือบจะสูงกว่าพี่แล้วนะแล้วที่สำคัญคือสูงกว่าใครบางคนแถวนี้ไปแล้
มาถึงหนู ใช่ ก็ไม่กี่เดือนเอง เย้
ว
อะไรอ่ะใครไม่รู้
ใครอ่ะใครหรอ
ใครไม่รู้เหมือนกัน
เสียงใครไม่รู้อ่ะ ก็คือสูงแบบไล่เลี่ยกันแล้วตอนนี้คือจะสูงกว่าทุกคนแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้พี่จะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงสูงขึ้นมาแบบเยอะขนาดนี้นะอ่าตอนนี้นะคะพี่อีฟยืนตรงนี้แล้วน้องเค้กยืนตรงนี้
ใช่
สูงประมาณเดียวกันไหมอ่ะพี่ทีมมาเราไปดูใกล้ๆกล้องดีกว่าเฮ้ยอะตรงบ่าอะตรงบ่าอ่ะพี่อีฟเอาผมออกก่อนนะ
สูงกว่าพี่สูงกว่า
สูงกว่าเหรอพี่อีฟสูงกว่านิดนึงเขาพี่อีฟสูงร้อยประมาณร้อยหกสิบห้าร้อยหกสิบหก
นี่หนูต้องขยิงประมาณนี้
ประมาณนี้เฮ้ยต้องทักขย่งร้อยหกแปดแล้ว
นี่ประมาณนี้นี่เห็นใช่ไหม่คะนิดเดียวเอง
ใช นิดนึงทุกคนตื่นเต้นอ่ะแล้วให้กลับไปดูภาพเก่าๆอ่ะ <laughs> คือแบบน้องเค้กตัวเล็กมากเลยหรือใครจะกลับไปย้อนดูก็ได้นะคือตอนนี้น้องเค้กสูงกว่าพี่ไปแล้วว่า
โอ้ ใช่แต่ที่จริงหนูอยากสูงมากกว่านี้นะ
เฮ้ย ทำไมอ่ะเค้กอ่ะถึงสูงมากกว่าพี่อีฟก็เริ่มตั้งแต่ป สี่ เลยป สี่ น้องเค้กสิบขวบนะคะน้องเค้กสิบขวบเนี่ยสูงประมาณร้อยสี่สิบนิดๆสี่สิบห้าไม่เกินนี้สาเหตุที่ต้องมาทำคลิปนี้เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่น้องเค้กอ่ะเขาตอนเนี้ยเธอแซงพ่อเธอยัง
สิบขวบเอง ใช่หนูหนูอ่ะตอนแรกอ่ะเมื่อก่อนหนูคิดว่าพ่อหนูอะสูงกว่าแต่พอยืนเทียบจริงๆอ่ะพ่ออะเตี้ยกว่าพ่อมันแบบร้อยถึงร้อยหกสิบได้
อือฮึ คือน้องเค้กอะแซงทุกคนในบ้านไปแล้วก็คือป สี่อะน้องเค้กอะประมาณสิบขวบน้องเค้กก็สูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบนิดๆไม่ถึงร้อยห้าสิบหรอกพี่จำได้
ใช่ ตัวกลม
ดูคลิปเก่าๆตัวกลมๆแก้มย้วยๆๆอะแล้วพอป ห้าเนี่ยก็คือขึ้นมาร้อยห้าสิบกว่าเลยแล้วจะสูงตอนช่วงไหนนะป ห้า ป หก
ๆหนูจะมาสู่ช่วงประมาณตอนประมาณจะขึ้นป หก
ป ห้า ป หก
ใช่
สาเหตุที่สูงนะคะก็คือว่าพี่อยากเจอน้องเค้กตอนนั้นก็คือน้องเค้กอะติดขนมหวานใช่ไหมเธอชอบกินอะไรเมื่อก่อนเนี้ย
เมื่อก่อนอะเหรอเมื่อก่อนหนูกินทุกอย่างเลยอะที่มันเป็นขนมหวานอะ
เออ เขาจะติดขนมหวานเขาจะกินอะไรหวานๆเขาจะกินอะไรที่เป็นแป้งๆแล้วใช่แล้วแบบตอนนั้นอะฟันก็ผุแล้วเขาก็อ้วนกลมแล้วพี่อีฟก็บอกว่าให้ลดความอ้วนคือแบบหมายถึงว่าให้เบรกเรื่องของหวานลงไปนิดนึงแล้วน้องเค้กก็ร้องไห้นะทุกคน
ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต อืมเพราะว่ามันอ้วน จริงเหรอ
<laughs> ใช่ใช่เธอร้องไห้เธอแบบว่า
ทำไมไม่ให้กิน
<laughs> แล้ว
เฮ้ยหนูจำไม่ได้เลยอะ
แล้วพี่อีฟก็เลยแบบว่าเออน้องเค้กไม่ได้นะน้องเค้กต้องแบบจะไม่สูงไงคือน้องเค้กจะกินแต่ของหวานอย่างนี้ไม่ได้ฟันก็ผุคือมันจะออกข้างไงมันไม่ขึ้นข้างบน ทีนี้เค้กก็เลยแบบเชื่อพี่อีฟพี่อีฟก็คือให้กินเริ่มเลยนะคะทุกคนพอป สี่ ป ห้าใครที่แบบว่าเตี้ยหรือว่าตัวเล็กหรือว่าพ่อแม่เตี้ยหว่าเนาะไม่ต้องกลัวน้องเค้กคือทำได้แล้วแล้วตอนหลังเนี่ยเดี๋ยวพี่อีฟจะบอกว่าทำไมเขาไม่สูงแล้วเริ่มจากถ้าสมมติว่าเป็นผู้หญิงอะถ้ายังไม่มีประจำเดือนมันจะแบบไปเร็วถ้ายังไม่มีประจำเดือนแต่ถ้ามีประจำเดือนแล้วมันจะช้าแต่ว่ายังสูงอยู่ถ้าเราดูแลรักษาตัวเองถูกหลักนะคะก็คือว่าป
ใช่มันจะแบบไปเร็วมาก
สี่ ป ห้าเนี่ยน้องเค้กสูงไม่ถึงร้อยหก ไม่ไม่ถึงร้อยห้าสิบเนาะพอปห้าเนี่ยเริ่มทะยานเพราะว่าเริ่มพี่อีฟก็เริ่มแบบเข้ามาดูแลแล้วก็คือกินเนื้อสัตว์นะคะเยอะค่ะเนื้อกินโปรตีนค่ะปลา
ใช่ กินไข่
ปลาแล้วก็เป็นกินไข่กินนม
เนื้อนมไข่ถั่ว
เออเนื้อนมไข่ถั่วแล้วก็ผักก็คือกินวิตามินปกตินะคะแต่เราจะเน้นเนื้อสัตว์แล้วก็โปรตีนเยอะๆเลยกินแบบก็กินแบบเยอะเนาะพี่ให้กินไข่วันละอย่างต่ำมาสองฟองนะคะแล้วก็เนื้อสัตว์ก็คือไก่ทอดอะไรก็คือกินปลาทุกอย่างปลาลองเค้กกินได้หมด
กิน ปลาตัวเล็กๆอ่ะ
กินได้หมดเลยแล้วก็อะไรที่มันเป็นคือหลักๆพี่จะให้กินประมาณนี้นะคะแล้วก็อะไรที่มันเป็นแคลเซียมทั้งหลายอ่ะจากนมเนาะนมก็คือกินคละกันไปคือแต่เค้กเขาจะกินนมวัว แต่จริงๆอ่ะพี่ก็จะให้กินทั้งนมวัวนมไม่วัวนมทุกนมอ่ะ
ใช่
<laughs> นมหมา <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นให้กินทุกนมเลยนะคะแล้วก็เค้กกินได้หมดเนาะน้ำเต้าหู้ก็คือพี่จะไม่ค่อยเน้นให้ใส่แบบของหวานนะพี่จะบอกกับน้องเค้กว่าน้องเค้กไม่ต้องใส่น้ำตาลอ่ะช่วงแรกอ่ะเขาจะไม่สนใจนะคะเขาก็จะกินแต่ช่วงหลังพี่ก็จะบอกว่าน้องเค้กไม่ต้องกินน้ำใส่น้ำตาลหรอกเพราะว่ามันไม่ดีไม่ค่อยมีประโยชน์เนาะเบรกๆบ้างแบบคล้าๆกันบ้างแต่ถ้าใครกินนมจืดไม่ได้อ่ะก็กินไปเถอะดีกว่าไม่กิน
กินน้ำเต้าหู้
ไม่ไม่ไม่ก็คือเขากินนมจืดไม่ได้ไง
อ๋อ
ก็ให้เขากินไปเถอะเนาะนมช็อกโกแลตอะไรก็ได้แต่สำหรับพี่อีฟอะพี่อีฟคิดว่าถ้านมมันเป็นแบบเพียวๆแคลเซียมแบบว่าจืดๆอะเนาะมันจะแบบเพียวๆเลยทีนี้พอปห้าเนี่ยน้องเค้ก up ไปร้อยห้าสิบ ขึ้นมาเกือบสิบเซนนะทุกคนพี่จำได้จากปสี่สิบสามเนี่ยมาร้อยห้าสิบ up จากปสี่มาปห้าอันนั้นคือแบบเริ่มแบบ
เริ่มเริ่มเริ่มสูง
เริ่ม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 ยืดแล้วแล้วพอปห้ามาปหกอ่ะอันนี้คือน้องเค้กก็คือกินหนักมากใช่ไหม
ใช่หนูตกใจมากตอนที่รู้สึกว่าตัวเองสูงขึ้นแบบ
คือพี่อ่ะไม่ให้กินน้ำตาลเยอะชอบกินได้เพราะเราก็ชอบกินชานมชานมไข่มุก
ใช่มันคือมันต้องเติมความหวานให้ชีวิต
ใช่เหรอ <laughs> ข้ออ้างที่มีดีมากเลย <laughs> ก็คือกินได้แต่ว่าก็เบรกๆนิดนึงแต่เราเราเราก็กินเนาะแต่เราจะกินอย่างที่บอกนะคะเนื้อนมไข่โปรตีนผักต้องกินนะถ้าไม่กินอ่ะท้องมันจะ
จะผูกใช่
ไม่ถ่ายแล้วมันจะผิวเราจะไม่สวยด้วยถึงแบบทุกคนบอกว่าเฮ้ยทำไมผิวเขาดีอ่ะแต่พอเราจะเข้าช่วงแบบมีประจำเดือนหรือวัยรุ่นอ่ะสิวจะเห่อะมากเนาะน้องเค้กเนาะสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะที่ปห้ามาปหกแล้วน้องเค้กแบบทะยานมาเป็นแบบสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ
มันจะไม่ย่อย
นอนยังไงน้องเค้กนอนเร็ว
นอนเร็ว
ก็คือถึงเราจะทำงานเราก็จะนอนไม่เกินสี่ทุ่มแต่ว่าบางวันเราจะนอนสามทุ่มนะคะคือถ้านอนสองทุ่มสามทุ่มได้อะจะดีมากๆแต่ถ้าหลายคนบอกว่าเฮ้ยนอนไม่ได้หนูติดซีรีส์หรือติดอะไรก็แล้วแต่
ใช่ มันต้องค่อยๆปรับแบบลดวันละสามสิบนาทีอะ
แต่แต่ว่า คือพี่บอกเลยว่าถ้าน้องทำได้นะน้องจะมีความสูงนี้ไปยังหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบหนึ่งร้อยร้อยยี่สิบเลยแต่ถ้าน้องทำไม่ได้แล้วน้องมาอดครวญว่าแบบ
เฮ้ยยี่สิบแล้วแบบน้องร้อยห้าสิบทำไมน้องไม่สูงขึ้น
พี่จะพูดว่าไงดีอะ
ก็
ก็แค่อดทนแค่สองสามปีช่วยได้จริงๆเพราะว่าเค้กสูงเกินเกณฑ์พ่อแม่ไปไกลมากๆเลยนะคะคือไม่มีโอกาสที่ยูจะสูงได้ขนาดนี้นะ
ใช่แล้วการสูงก็มีโอกาสกลับมาเตี้ย
เออแล้วก็
กระดูกหดไม่ได้หด
มันมันจะหดไปเรื่อยๆค่ะพอแก่เนี้ยมันเหมือนกับมันจะเหมือนกับกระดูกสันหลังมันจะ
ปึ๊บปึ๊บ
ช่วงนี้คือช่วงก่อนมีประจำเดือนทั้งหมดนะคะแล้วช่วงหลังเนี่ยเค้กเนี่ยไม่ค่อยสูงคือหนึ่งไม่ค่อยได้กินอะไรพวกนี้ด้วย พี่ก็แบบไม่ค่อยได้ดูแลด้วยเพราะก็อยู่คนละบ้านกันนะคะแล้วก็ด้วยแบบที่บ้านเขาก็ยุ่งยุ่งกันอยู่เนาะน้องเค้กก็แบบไม่ได้ซื้ออะไรแบบนั้นนะก็จะกินแบบไม่ได้กินเน้นโปรตีนกับนมแล้วก็ที่สำคัญอ่ะคือน้องเค้กอ่ะนอนดึก
อืม ใช่
<laughs> นางติดอะไร
<laughs> หนังกับอ่านการ์ตูน
นั่นไงเที่ยงคืนพี่ยังออนไลน์อยู่เลยอ่ะพี่ก็ message แบบไปหาน้องเค้ก
เออทำไม
แล้วแบบตีหนึ่งเค้กยังแบบอืมก็ได้ ก็ได้นี่คือเดี๋ยวจะนอนนี่แหละนี่คือสาเหตุที่ทำให้แบบชะลอความสูงและถ้าสมมติว่าใครที่มีประจำเดือนเร็วนะพี่ก็เป็นกำลังใจให้เพราะว่าถ้ามีประจำเดือนปุ๊บอ่ะมันจะชะลอพี่ขึ้นมาแค่สองสามเซนไม่ถึงอ่ะคือหลังจากมีประจำเดือนตอนแบบสมัยเมื่อไม่กี่ปีอะเนาะพี่ก็เพิ่งแบบเด็กๆ <laughs> เพิ่งแบบเลยมัธยมมาเพราะมีประจำเดือนปุ๊บมันจะช้าแต่
เด็กละอ่อน
มันก็สูงถ้าเราปรับให้นอนเร็วกินแบบเน้นแบบที่พี่อีฟบอกนะคะอย่าลืมผักผลไม้ด้วยนะแล้วก็การออกกำลังกายเนี่ยตั้งแต่ป สี่ ป ห้า ป หกอ่ะคือกิจกรรมเราเยอะ
ใช่
เรามีความสุขด้วยนะ
ปีนป่ายไปให้เยอะ
คือเรามีความสุขเนาะน้องเค้กเนาะคือแบบถ่าย challenge บ้างเราทำ challenge บ่อย มีกิจกรรมไปเที่ยวไปต่างจังหวัดไปเที่ยวไปทำสลาม
ทำสลามไง
<laughs> กิจกรรมน้องเค้กคือทำสลาม
ๆแขนหนูยาวไหม
มันก็คือแบบมีความสุขไงมันก็ทำให้ทุกอย่างมัน boost เร็วแล้วร่างกายมันก็เหมือนรับรู้ได้อะมันก็ทำให้เติบโตอย่างรวดเร็วอ๋อน้องเค้กเอาลองแตะสิ
ใช่ แต่ถึงนั้นหนูหนูต้องเอื้อมเลยอะ
ทุกคนแตะถึงอ่ะเฮ้ยพี่ก็ไม่ต้องเอื้อมเลย
เนี่ยลองลองลองจับปกตินะ
อ่ะ
อ่ะจับจับขึ้นไป
อ่ะสมมติว่าค่อยๆค่อยๆขึ้นไป
จับขึ้นไป
พี่ไว้ตรงนี้ก่อนอย่างนี้นี่ไม่ต้องเอื้อมดูนะเท้าแบบเท่าเดิมเลยนะ
เฮ้ยแต่ว่ามือมือหนูยาวกว่า
เออน้องเค้กช่วงเหมือนจะยาวกว่าแต่ว่าช่วงคอสั้น <laughs> อ่ะลองเปิดลองเปิดหรือเปิดยากไหม
คอมัน คอมันหด ไม่ไม่ยาก
หยิบของตรงนู้นด้านบนอ่ะอ่ะความสูงช่วยได้จริงๆ
ตรงไหนอะ อันนี้หนูหยิบไม่ถึง
ได้ไหมได้ไหมลองลองหยิบลองขยับขยับ
อันนี้หนูหยิบไม่ถึง ถ้าขย่งอะถ้าข้ย่งอะหยิบถึงแต่ว่าถ้าถ้าไม่ขย่งอะหยิบไม่ถึง
เฮ้ยหยิบได อ่ะอีกอันนึงขย่งอีกอันนึงสิ
อันไหน
อันแรกใช่
เนี่ย ถ้าขย่งหนูก็หยิบถึง
ว้าว ความสูงมันก็มีประโยชน์เนาะ
ใช่
เพราะว่าเราไปไหนอะเราก็ง่ายแล้วก็สมัครงสมัครงานเดี๋ยวนี้ก็เอาความสูงเหมือนกันก็สำหรับใครอยากสูงเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ทุกคนทำได้
ถ้าใครมีคำถามอะไรยังไงเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์บอกพี่อีฟได้อะที่สำคัญเนี่ยน้องๆอยู่ปอะไร
สูงเท่าไหร่
และสูงเท่าไหร่ใครอยู่มสองแล้วสูงร้อยเกือบร้อยหกห้าเหมือนน้องเค้กบ้างหรือใครสูงกว่านั้น
อืมเฮ้ยแต่บางคนสูงมากเลยนะ
ใช่มันมีคนสูงไม่เราอะเรามาจากเผ่าเตี้ย เรามาจากเผ่าเตี้ย
<laughs> บางคนสูงมากเลยแบบน้องแบบ
คือเผ่าตัวเล็กไงพ่อเขาก็ตัวเล็กแม่เขาตัวเล็กเออมาขนาดนี้ก็เข้ามาคอมเมนต์บอกได้นะคะช่วงนี้จะอัพคลิปรัวๆเลยเพราะใกล้ปิดเทอมแล้วเนาะ
ใช่หนูจะสอบแล้ว
เออ ก็สำหรับนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย love ๆค่ะ
บ๊ายบาย